ตำนานโกเซนตอน aries shion กับบันทึกลับแกะทองคำ อย่างที่หลายๆคนรู้กันนะครับว่า aries มูได้รับสืบทอดโกคลอสแกะทองคำมาจาก aries shion การปรากฏตัวครั้งแรกของชิออนเนี่ยมาในรูปลักษณ์ที่สวมใส่ชุดเกราะเซอร์พรีสของกองทัพยมโลก ซึ่งผู้ที่ดำรงตำแหน่งเคียวโกอย่างชิออนเนี่ยกลายเป็นเป็นพวกของฮาเดสได้ยังไง ในคลิปนี้ MetalBridges จะลำดับเหตุการณ์ของชิออนที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ให้ฟังกันนะครับ ย้อนกลับไปในตอนที่ชิออนยังเป็นเซนต์ฝึกหัดอยู่ ซึ่งอาจารย์ของเขาก็คืออัลทาฮาคุเร ซิลเวอร์เซนต์ระดับอาวุโสที่ว่ากันว่ามีพลังระดับเดียวกับโกเซนต์เลยครับ จริงๆแล้วฮาคุเรผู้นี้เนี่ยควรจะได้รับตำแหน่งเป็นโกเซนต์แคนเซอร์ในยุคก่อนหน้าด้วยซ้ำนะครับ แต่ก็ยอมยกโกคลอสปูทองคำให้กับน้องชายฝาแฝดไป และฮาคุเรก็เลือกมาประจำการอยู่ที่จามิลคอยทำหน้าที่ซ่อมชุดคลอสให้กับเหล่าเซนต์ แล้วก็คอยสอนวิชาให้กับชิออนด้วยนั่นทำให้ชิออนสามารถใช้ท่าไม้ตายเซกิชิกิเมไคฮะที่ควรจะเป็นท่าไม้ตายของโกเซนแคนเซอร์ได้ด้วยครับ แล้วท่าไม้ตายประจำราศีแกะทองคำเนี่ยชิออนไปเรียนรู้มาจากไหนล่ะ ก็ต้องบอกว่าชิออนเนี่ยเขามีพลังพิเศษที่คนธรรมดาทั่วไปไม่มีนะครับ นั่นคือการสื่อสารกับความทรงจำที่หลงเหลืออยู่ในชุดคลอส ก็น่าจะเป็นพลังจิตสายหนึ่งนะครับที่เรียกว่าไซโคเมทัลเลอร์ ในจุดนี้เองทำให้ชิออนได้เห็นท่าไม้ตายของแกะทองคำรุ่นก่อนแล้วก็ใช้วิธีครูพักลักจำฝึกฝนด้วยตัวเองจนใช้ท่าไม้ตายเหล่านั้นได้ซึ่งนี่คือท่าไม้ตายท่าแสงครับ Stardust Revolution ยิงสะเก็ดดวงดาวโจมตีอย่างต่อเนื่อง และท่า Starlight Extinction ระเบิดแสงเข้มข้นที่สามารถส่งเป้าหมายไปยังจุดที่กำหนดหรือจะใช้แสงเข้มข้นนี้ละลายเป้าหมายให้หายวับไปเลยก็ได้ครับ ชิออนที่สามารถเรียนรู้วิชาระดับนี้ได้ด้วยตัวเองเนี่ยก็จัดว่าเป็นอัจฉริยะคนหนึ่งเลยนะครับ และเมื่อชิออนฝึกฝนตัวเองจนเก่งกาจพอตัวแล้วเนี่ยโกคลอสแอเรียสก็ได้ส่งสัญญาณพูดคุยกับเขาแล้วเรียกให้เขาไปหา แต่กลายเป็นว่าอาจารย์ฮาคุเรไม่อยากให้เขาไปครับเพราะความจริงคือโกคลอสแอเรียสเนี่ยได้หายสาบสูญไปนานแล้วเนี่ย และอดีตโกเซนแอเรียสรุ่นก่อนหน้านั้นเนี่ยก็เป็นเพื่อนสนิทกับสองพี่น้องฮาคุเรและเซดด้วย เขาก็คือแอเรียสอเวเนีย เป็นอดีตโกเซนที่มีความทรงจำที่โหดร้าย ในจุดนี้เนี่ยทำให้ฮาคุเรไม่อยากให้ชิออนต้องรู้ความทรงจำที่โหดร้ายของอเวเนีย มันก็น่าสงสัยนะครับว่าความทรงจำของแกะทองคำรุ่นก่อนเนี่ยมันจะโหดร้ายสักแค่ไหนกันเชียว แต่ในตอนนั้นเนี่ยสงครามศักดิ์สิทธิ์ก็ใกล้เข้ามาแล้วครับ เคียวโกเซตเลยสั่งให้ชิออนรับตำแหน่งโกเซนแอเรียสซะและให้ไปออกตามหาโกคลอสแอเรียสที่หายสาบสูญไปให้เจอด้วย ซึ่งงานนี้เคียวโกก็ส่งโกเซนแคนเซอร์มานิกอให้ไปช่วยชิออนด้วยอีกแรงครับ ชิออนก็ตามเสียงเรียกจากโกคลอสไป จนไปเจอประกายแสงที่อยู่ในหุบเขาลึกที่พาชิออนกับมานิกอวาร์ปไปที่ดินแดนลึกลับ ที่นี่คือทวีปมูที่หายสาบสูญไปจากประวัติศาสตร์ครับ นั่นก็เพราะว่าที่นี่ได้เก็บรักษาโกคลอสแอเรียสเอาไว้ซึ่งเทพแห่งกาลเวลาโครนอสเป็นผู้ที่ทำการปิดผนึกทวีปมูไปพร้อมๆกับโกคลอสแอเรียสนั่นเองและเจ้าโครนอสเนี่ยก็ทิ้งร่างแยกเอาไว้คอยคุ้มกันไม่ให้ใครเข้าใกล้โกคลอสแอเรียสได้ ชิออนก็ใช้ท่ากำแพงแก้ว Crystal Wall พลิกแพลงให้กลายเป็น Robe Wall คลุมร่างเอาไว้มันน่าจะช่วยป้องกันตัวเองให้เข้าไปเอาโกคลอสได้นะแต่พลังของโครนอสเนี่ยมันไม่ธรรมดานะต่อให้ป้องกันไว้แล้วเนี่ยแต่ร่างของชิออนก็เริ่มแก่ตัวลงและกำลังจะตายแต่มานิกอก็ใช้ท่าเซกิชิกิช่วยดึงวิญญาณของชิออนออกมาครับและชิออนก็สามารถเข้าถึงโกคลอสแอเรียสได้สำเร็จ และความทรงจำที่โหดร้ายของอดีตแกะทองคำอเวเนียก็หลั่งไหลเข้ามา ซึ่งเรื่องราวเนี่ยมันก็โหดจริงๆครับ ผมอ่านครั้งแรกเนี่ยตกใจมากเลยนะ คือโกเซนแอเรียสอเวเนียคนนี้เขาคือโกเซนแกะทองคำในยุคปัจจุบันจะเรียกว่าเป็นยุคเดียวกับเซย่าก็ได้ครับ แต่ถือเป็นโลกคู่ขนาน ที่โกเซนแอเรียสไม่ใช่โมแต่เป็นอเวเนีย ซึ่งเหตุการณ์ในโลกคู่ขนานเนี่ยภาพที่ถ่ายทอดออกมากองทัพของเทพีอาเทนาเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ให้กับทัพของฮาเดสเหล่าเซนพ่ายแพ้ย่อยยับเลยครับโกเซนส่วนใหญ่ล้มตายเท่านั้นไม่พอนะเทพีอาเทนาโดนสเปกเตอร์ล้อมจับ และถูกประหารชีวิตโดยการตัดคอ อือหือไม่อยากจะคิดเลยครับว่าเทพีอาเทนาคนนี้เนี่ยคือคนเดียวกับคุณหนูซาโอรินะ และโกเซนแอเรียสอเวเนียก็คือหนึ่งในผู้รอดชีวิต ความเจ็บปวดและความแค้นมากมายที่อยู่ในใจ และโชคชะตาก็ยังมาเล่นตลกอีกเมื่อเทพแห่งกาลเวลาส่งตัวเขาย้อนอดีตให้ไปอยู่ในสงครามศักดิ์สิทธิ์ก่อนหน้ายุค Lost Canvas อีกครับ มาถึงจุดนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะเริ่มงงแล้วเพราะผมก็งงเหมือนกัน คือต้องอธิบายว่าคอนเซปต์ของเรื่อง saintseiya เนี่ยสงครามระหว่างเทพีอาเทนากับกองทัพของฮาเดสเนี่ยจะเกิดขึ้นในทุกๆสองร้อยกว่าปีครับ ในยุคของเซย่าหรือในยุคปัจจุบันเนี่ยอาเทนาคือคุณหนูซาโอริที่เราคุ้นเคยนะ ย้อนไปหนึ่งยุคถอยหลังไปอีกสองร้อยกว่าปีก็เป็นยุค The Lost Canvas จะมีเทพีอาเทนาที่ชื่อว่าชาชา ย้อนไปอีกหนึ่งยุคถอยหลังไปอีกสองร้อยกว่าปีซึ่งอาเทนาในยุคนี้เนี่ยไม่ได้เป็นเด็กวัยรุ่นครับแต่จะโตเป็นผู้ใหญ่เลยล่ะดูภูมิฐานแล้วก็เซ็กซี่มาก แต่แหละครับสรุปว่าอเวเนียถูกโครนอสวาร์ปจากยุคปัจจุบันย้อนกลับอดีตไปสองรุ่นเลยครับ ก็คือเป็นยุคที่ฮาคุเรยังเป็นหนุ่มอยู่เลยนะครับ อ้าวแล้วโกเซนแอเรียสในยุคของฮาคุเรเนี่ยมันไปไหนซะล่ะ เอาสั้นๆก็คือตายไปแล้วครับเอาไว้เดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังอีกทีนะ นั่นแหละครับเมื่ออเวเนียได้ย้อนอดีตมาในยุคนี้จึงเป็นโอกาสที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงอนาคต ให้อาเทนาไม่ต้องถูกประหารอย่างโหดเหี้ยม ซึ่งความทรงจำทั้งหมดของอเวเนียเนี่ยก็ได้ถูกถ่ายทอดมาให้กับชิออนนั่นเอง นั่นทำให้ชิออนรู้ว่าในอนาคตข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น ในสงครามศักดิ์สิทธิ์ถัดไปอีกหนึ่งรุ่น ทัพของอาเทนาจะพ่ายแพ้อย่างย่อยยับและพื้นพิภพจะถูกปกครองโดยฮาเดส ถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างเนี่ยในอนาคตโลกมนุษย์จะต้องกลายเป็นดินแดนแห่งความตายไปตลอดกาล ซึ่งในยุค The Lost Canvas เนี่ยชิออนก็พยายามเต็มที่ครับมีส่วนสำคัญช่วยให้ทัพอาเทนาเอาชนะฮาเดสได้ และหลังจากนั้นเมื่อชิออนได้รับตำแหน่งเป็นเคียวโกเขาก็พยายามมากที่จะเปลี่ยนแปลงอนาคตไม่ให้ซ้ำรอยกับความทรงจำของอเวเนียนะครับ เริ่มจากปั้นลูกศิษย์ที่เก่งกาจมากขึ้นมาอย่างแอเรียสมู ความลับเรื่องเลือดศักดิ์สิทธิ์ของอาเทนาและชุดคลอสอาเทนาชิออนก็เก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีครับ ดีเกินซะจนไม่มีคนอื่นรู้เลยนะ แถมศึกครั้งนี้เนี่ยยังมีโกเซนที่แข็งแกร่งมากอย่างเจมินี่กับซาจิทาเรียสคอยเป็นกำลังสำคัญให้ด้วย ทั้งที่อุตส่าห์เตรียมการมาเป็นอย่างดีแล้วแต่สุดท้ายเจมินี่ซากะก็ทำผิดแผนหมดเลยครับ กลายเป็นว่าสงครามศักดิ์สิทธิ์ในยุคนี้เนี่ยเหลือโกเซนเป็นกำลังรบแค่ครึ่งเดียวเองครับ แถมเคียวโกชิออนที่ควรจะมานำทัพเนี่ยดันมาตายไปก่อนใครเพื่อนเลยครับสถานการณ์การรบเนี่ยเข้าขั้นเลวร้ายขั้นสุดเลยนะเนี่ย แต่สุดท้ายสงครามศักดิ์สิทธิ์ในยุคเซย่าเนี่ยกลายเป็นว่าทัพของอาเทนาชนะแถมพวกเซย่ายังสามารถพาอาเทนาบุกไปสังหารฮาเดสร่างจริงถึงดินแดนเทพเอลิเชียนได้เลยครับ ก็สมแล้วนะที่เรื่องนี้ชื่อว่า saintseiya เอาล่ะครับสุดท้ายมาพูดคุยกันหน่อยดีกว่า What if ถ้าสมมุติว่าเคียวโกชิออนไม่ถูกซากะสังหารเพื่อนๆว่าเรื่องราวจะเปลี่ยนไปยังไงบ้างครับ พูดคุยกันสนุกๆนะอะไรก็เกิดขึ้นได้แหละเอาล่ะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนดูอนิเมะอ่านมังงะให้สนุกสวัสดีครับ